สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะครับเกมเมอร์ผู้น่ารักคนนี้นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Pet Simulator 99 สาธุสาธุนะครับผมเฮ้ โอเค อันนี้มีอัปเดตมาเมื่อคืนนะครับ ดูพี่แตงพอวอตหรือพี่ออฟของเรานี่เองนะครับ เลยเข้ามาสำรวจนิดหน่อยนะครับก็จะมีอีเวนต์ตามที่พี่เขาบอก มีไข่ใหม่มีด่านใหม่ rebirth ครั้งที่3การอะไรนะ การโจมตีที่แรงขึ้นของสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปฮะเข้ามาแล้วเราก็ไปที่ตลาดก่อนเดี๋ยวเปิดนี่ให้ดูก่อนนิดนึง จุดวาร์ปนะฮะ มีเพิ่มด่านใหม่มาอีกเยอะไหมว้า99 ด่านแล้ว ที่เรายังไม่ได้เข้าไปนะไม่เป็นไรฮะ ก็ค่อยตามเขาไปครับ ไม่ต้องรีบครับ เราไปตลาดกันก่อนนะครับ เห็นได้ข่าวว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามานะครับ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วก็ โจมตีแรงๆนะครับเราก็เข้าไปซื้อตั้งนิดนึงนะครับ เพราะเราไม่มีตัวแรงนะฮะ เพื่อที่จะ rebirth ครั้งที่3หรือไม่ก็ทำภารกิจแรงเพิ่ม ต้องได้ตัวที่มันตีแรงๆขึ้นมานะ ไปเข้าไปดูกันครับ ไหนฮะ มีขายไหมครับ กดผิดกดถูกมันหมดแล้วครับตอนนี้ลงน้ำ มาดูกันร้านแรกมีอะไรกุญแจใหม่เหรอ แต่กุญแจหิมะกุญแจน้ำแข็งครับ ของของขวัญไม่เอาอันนี้11 ล้าน 11M ของเรามีเท่าไหร่ ไม่ใช่กดอันนั้น เราจะกดดูสัตว์เลี้ยง หลักเคเท่านั้นนะครับเขาตีกันแรงขึ้นเยอะเลยฮะ11ข้างบน12นี่13 13ตัวละสแต็กกัน200,000เลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนครับเดินดูไปเรื่อยๆครับ เบ็ดตกปลาคูณ2 280,000เดี๋ยวค่อยซื้อ ถัง ยังก่อนอันนี้12 13 45,000อ๋อมี10ตัวเท่านั้น 12M ได้เยอะอยู่ 12M 13M ตัวละ10 80,000แพงไหมอ่ะ แพงไหม ก็ ไม่แพงนะ 85,000 800,000เลยเหรอ เพิ่มมันนิดเดียวเองนะ เอานี่ดีกว่าฮะ เหมาหมดครับ มา โอเค50ตัวครับ พอไหมซื้อฝากออตินด้วย เดี๋ยวออตินจะบ่นว่าไม่มีนะครับ มีชามใหม่เข้ามาด้วยเนาะเห็นอยู่ 10,000มาเอามาเลย ซื้อไปครับซื้อฝากออตินสัก30ตัว ซื้อไว้ไม่มีปัญหาครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เอามาขายนะครับ ข้างล่างก็มีครับ 1,000 ตัว 150,000 ไม่เอาครับ เยอะไปฮะ โห นี่ถูกมากๆครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ซื้อไปแล้ว ถือว่าการเป็นการเอาเพชรไปแจกจ่ายเพื่อที่จะเป็น Economy System นะครับ <laughs> ก็พูดไปเรื่อยครับ จริงๆแล้ว เราไม่เห็นเมื่อกี้ <laughs> ไปฮะ ไปดูกันครับ ว่ามันจะตีแรงขึ้นแค่ไหนนะ วันนี้มาเซิร์ฟๆเฉยๆนะ ไปภารกิจมาข้างนอกเยอะแยะ ตั้งแต่ไปดูหนังกับลูกมา กินข้าว แล้วเพิ่งกลับมานะครับ เมื่อเช้าทำ quest ของ World Thunder War Thunder นะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ช้านิดนึงฮะ นั้นหมดไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ๋อ น้องๆตีดี ตีมันมาก อยากจะรู้ว่ามันแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องไป นู่นเลย อันนี้ครบแล้ว แรง8ยังไม่ได้ ไปด่านสุดท้ายฮะ ด่านสุดท้ายของเรา ด่านที่ดีที่สุด เราจะไม่ข้ามไปแล้ว เราต้องทำ quest ให้ได้เยอะๆครับ เพิ่มแรง ไปลูก โอเค มาถึงแล้ว เปลี่ยนตัวน้องหน่อย โอ้ ตัวนี้น่ารัก เอาออกไปก่อนครับ เอา 700,000 เอาไปก่อน ใส่ได้ 45 ตัว เราซื้อมาเกินอยู่แล้ว ขออนุญาตถอดน้องออกนะครับ น้องแมว โอเค 2 ตัวนี้น่ารักเก็บไว้ ซื้อมาแพง 12M ครับ 50 ตัว จัดไปฮะ ว้า น้องวัวเรืองแสงสีลุง แหม 3 ดาว 12.2M น่าจะแรงอยู่นะ โอเค เปิดเฉยๆไม่มีอะไร มา ไหนด่านสุดท้ายอยู่นี่ ดูซิตีแรงขึ้นไหม ก็เร็วขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตีไปเรื่อยน้อง โอ้ระดับ M ยังตีกันไม่ได้เลย มีแบบ100 กว่าไหม อยากได้แบบ100 กว่าไปเลยอะไรเงี้ย ตีไปน้อง ตีไป ใช้ได้นะ โอเค ตัวเลขขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้มาแวะให้ชมกันแค่นี้นะฮะ ว่ามีอัปเดตใหม่ มีด่านใหม่ มีการตกปลาใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำทยอยทำไปเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไป Toilet Tower Defense กันก่อนนะฮะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย แล้วติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ เย้